สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะชวนมาทำแกงเลียงค่ะ ก็เป็นแกงเลียงกุ้งสดนะคะ น้ำแกงนะคะสดโล่งๆคล่องคอค่ะสำหรับผักนะคะก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลักเนาะเราก็เด็ดให้เรียบร้อยเลยค่ะ กุ้งแห้งนะคะ วันนี้ต่ายมีเป็นกุ้งแห้งตัวเล็กนะคะ ใช้สัก4ช้อนนะคะ มันแบบสีส้มนิดนึงเราต้องเอาไปล้าง นะคะ ล้างความเค็มล้างสีออกบ้าง ไม่งั้นเวลาเอาไปทำอะค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะส้มนะ ถ้าใครมีเป็นกุ้งแห้งที่ไม่ย้อมสีนะคะ ก็ใช้แบบนั้นเลยดีมาก หอมแดงนะคะ ต่ายจะใช้ที่ประมาณ8หัวนะ เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันนะคะ อันนี้พริกไทยเม็ดนะคะ สักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โขลกก่อนเลยนะ พริกขี้หนูสวนนะคะ สัก10เม็ด แล้วแต่นะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย หอมแดงนะคะ 8 หัว หั่นนิดนึงนะคะ จะได้ตำง่ายๆ กระชายนะคะ 5 แง่ง กะปิค่ะ กะปินะคะ แต่ใส่1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็กุ้งค่ะ ล้างเอาสีออกเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีกุ้งขาวอะค่ะ ใช้เป็นกุ้งเนื้อที่สีน้อยๆหน่อยก็ได้ แต่ว่าวันนี้ต่ายมีแบบกุ้งตัวเล็กนะ ก็เป็นกุ้งสีอีกต่างหากก็ล้างเอาสีออก ให้ออกเยอะๆหน่อยอะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแกงมันจะแบบส้มแทน ต่ายใช้4ช้อนโต๊ะนะคะ โขลกพริกแกงเนี่ยก็โขลกแบบไม่ต้องหยาบมากนะคะ ให้ละเอียดหน่อยก็ได้ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับละเอียดอะไรมากมายก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหยาบมากไปอ่ะต่ายว่ามันเป็นแบบชิ้นๆน่ะ เดี๋ยวมันไม่เข้ากันนะคะ ถ้าใครไม่เคยทำก็เอาแบบละเอียดไว้ก่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นชิ้นๆลอยมาตอนต้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะพริกแกงเลียงของเราค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ เอาพริกแกงมาใส่เลยค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือด นี่นะคะ พอเริ่มเดือดนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วเนี่ย เราก็ใส่ผักเลยค่ะ อันนี้ฟักทองนะคะ ข้าวโพดอ่อน บวบค่ะ แล้วก็เห็ดนะคะ วันนี้ต่ายใช้เป็นเห็ดฟางนะคะ ชอบกินเห็ดฟาง ก็เลยใช้เห็ดฟาง เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็เกลือ นี่นะคะ เกลือแกงนะคะ สัก1ช้อนชาค่ะ เกลือปรุงทิพย์ต้องลดสัดส่วนนะ ใช้น้ำปลานะคะ ประมาณสัก5ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ มีกุ้งสดใส่กุ้งสดลงไปด้วยค่ะ อันนี้ต่ายมีไม่เยอะนะคะ ก็จะใส่ไปแค่ เดี๋ยวไว้พอตกแต่งพอนะคะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะใบแมงลัก สัก1ถ้วย ผักสุกรสชาติได้แล้วก็ดับไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเลียง เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลย